และอีกหนึ่งบรรยากาศอบอุ่นเลยนะคะ ที่บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว แม่ทัพภาคที่1เพิ่งได้รับตำแหน่งเมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปเลย แล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ก็มารอต้อนรับกันนะคะ
ค่ะ บอกประทับใจ
ใช่ค่ะบรรยากาศเป็นยังไงติดตามรายงานสดเข้ามาคุณขวัญเรียมแก้วสุวรรณค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะแม่ทัพภาคที่1คนใหม่ได้รับการต้อนรับจากชาวกัมพูชาฝั่งบ้านหนองหญ้าแก้วนะคะด้วยการโบกไม้โบกมือในลักษณะยั่วยุซึ่งก็มีพระสงฆ์แล้วก็เณรด้วยประมาณ10รูปรวมถึงผู้หญิงและเด็กค่ะแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นในส่วนของบ้านหนองจานก็ไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะตลอดทั้งสัปดาห์มวลชนของชาวกัมพูชาไม่ได้มีการรวมกลุ่มมาก่อกวนแต่ก็ยังมีทหารของกัมพูชาตรึงกำลังประชิดตามแนวชายแดนตามปกติทุกวันค่ะซึ่งวันนี้ที่ท่านแม่ทัพภาคที่1ลงมาก็มีมวลชนนะคะมารอต้อนรับกันอย่างคึกคักแต่ว่าท่านก็ไม่ได้พูดคุยกับมวลชนเยอะนะคะเพราะว่าภารกิจหลักในวันนี้ก็คือมาตรวจเยี่ยม ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ พลโทวรยศเหลืองสุวรรณหรือว่าบิ๊กไก่แม่ทัพภาคที่1ลงพื้นที่มาที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วรวมถึงที่บ้านหนองหญ้าแก้วบริเวณจุดตรวจที่40เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่ของกองกำลังบูรพาระหว่างที่รอเวลากำหนดการที่ท่านจะลงพื้นที่มาในเวลา 14:20 น.ก็ปรากฏว่ามีมวลชนมารอต้อนรับแม่ทัพคนใหม่กันอย่างคึกคักหนึ่งในนั้นก็คือมีกลุ่มชาวบ้านที่ถูกชาวกัมพูชาบุกรุกที่ดินชาวบ้านมาพร้อมกับป้ายข้อความแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เช่นเราชายแดนต้องการกำแพงทวงคืนแผ่นดินไทยบางคนนำช่อดอกไม้พวงมาลัยผ้าแพรมารอรับแม่ทัพคนใหม่อีกหนึ่งคนที่มารอต้อนรับนะคะก็คือติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีก็คือปาร์คแทโฮหนุ่มเกาหลีหัวใจไทยซึ่งปาร์คแทโฮก็ยืนรวมกับชาวบ้านของคนไทยเป็นเหมือนคนไทยไปเลยค่ะคุณผู้ชมและทั้งสองท่านทันทีที่แม่ทัพภาคที่1เดินทางมาถึงที่บ้านหนองจานนะคะแม่ทัพท่านก็รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาก่อนที่จะเข้าไปด้านในพื้นที่ที่สามารถยึดคืนจากกัมพูชาได้บางส่วนจังหวะนี้ชาวบ้านส่งเสียงร้องขอให้แม่ทัพภาคที่1เดินมาหาแต่ว่าท่านได้เดินเข้าไปด้านในก่อนที่จะกลับออกมาชาวบ้านก็ยังปักหลักรอนะคะโดยมีทหารอส.ยืนในลักษณะเผชิญหน้าควบคุมฝูงชนอย่างแน่นหนาแต่เมื่อแม่ทัพภาคที่1เดินเข้ามาหาชาวบ้านท่านก็ได้บอกเจ้าหน้าที่นะคะว่าปล่อยให้ชาวบ้านเข้ามาหาตัวเองได้เลยก่อนที่ชาวบ้านจะบอกแม่ทัพภาคที่1ว่าขอให้เอาที่ดินคนไทยกลับมาให้ได้ภายในวันที่10ตุลาคมนี้และขอให้ท่านได้เป็นผบ.ทบ.ซึ่งท่านก็บอกว่าขอเอาตรงนี้ให้ดีก่อนและชาวบ้านก็พยายามที่จะคล้องผ้าแพรตรงบริเวณเอวของท่านแต่ว่าท่านไม่ได้อนุญาตและก็ขออนุญาตไม่คล้องพวงมาลัยเพราะว่าแพ้เกสรดอกไม้เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันค่ะ
เอาแผ่นดินไทยคืนมาให้ได้นะคะ
อันนี้เขารู้จักดี เขารู้จักดี นี่รู้จักกันดีเลยนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะที่ยังจำหนูได้
เอาครับ ครับครับครับ
ขอฝากแผ่นดินไทยไว้กับท่านแม่ทัพนะคะขอให้ท่านได้เป็นผบ.ทบ.
โอ้ยไม่เอา
คนต่อไปค่ะ
นี่ก่อนดีกว่าลูก
หนูมอบให้ท่านค่ะ
จังหวะที่ค่อนข้างชุลมุนนะคะแต่ว่าสื่อมวลชนก็พยายามที่จะสัมภาษณ์แม่ทัพภาคที่1ซึ่งท่านก็บอกว่าการลงพื้นที่มาวันนี้เพื่อติดตามสถานการณ์มาดูลูกน้องดูแลประชาชนส่วนเรื่องของแผนต่างๆกำลังทหารตำรวจและจังหวัดมีความพร้อมส่วนจะปฏิบัติตอนไหนต้องดูว่าสถานการณ์ได้เปรียบและจะจัดการทันทีผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนะคะว่าสรุปแล้วการตอบรับการประชุม RBC จะมีขึ้นหรือไม่แม่ทัพภาคที่1ท่านไม่ได้ตอบก่อนที่จะฝ่าวงล้อมสื่อมวลชนขึ้นรถออกไปทันทีไปฟังเสียงแม่ทัพภาคที่1กันค่ะ
ตอนนี้
เอา
คำเดียวครับตกลงจะรื้อบ้าน7หลังไหมครับ
เป็นอันว่าวันนี้ผมมาเนื่องจากว่าผมรับส่งหน้าที่มาใหม่ลงมาดูพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ มาดูลูกน้อง แล้วก็มาดูแลประชาชนนะครับ ส่วนเรื่องของการปฏิบัติแผนต่างๆเนี่ยในส่วนของกำลังทหารตำรวจ จังหวัดพร้อมครับแต่ว่าจะปฏิบัติอย่างไรเนี่ย เมื่อได้เปรียบผมทำทันทีนะครับตอบกันนี้ครับ
การลงพื้นที่ของแม่ทัพภาคที่1ครั้งนี้ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่ดินที่ถูกชาวกัมพูชาบุกรุกพยายามเข้าถึงตัวแม่ทัพเพื่อเล่าปัญหาทั้งหมดให้ฟังแต่ว่าเข้าไม่ถึงตัวเพราะมวลชนค่อนข้างเยอะชาวบ้านจึงเตรียมเอกสารแล้วยัดใส่มือแม่ทัพซึ่งท่านก็รับไว้กับมือชาวบ้านก็บอกว่ามีความหวังกับแม่ทัพคนนี้มากดูได้จากเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ท่านแอบลงพื้นที่มาเยี่ยมชาวบ้านหนองจานและเหตุการณ์วันนี้ทำให้รู้สึกถึงความน่ารักเมื่อได้นำดอกดาวเรืองเพื่อมาคล้องคอให้ท่านแต่ว่าท่านไม่ให้คล้องคอเนื่องจากว่าแพ้เกสรดอกไม้แต่ท่านรับให้คล้องที่มือแทน แต่ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้รับฟังปัญหาในวันนี้นะคะก็เลยฝากผ่านสื่อมวลชนค่ะว่าหลักเขตแดนที่ 47 ถึง 49 ก็มีประชาชนที่ชาวกัมพูชาบุกรุกพื้นที่โดยวันนี้เธอนำภาพถ่ายทางอากาศมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าจุดหลักเขตที่ 47 ถึง 49 อยู่นอกเหนือจากแผนที่ที่กัมพูชาถือก็คือ1 ต่อ 2 แสนด้วยซ้ำพร้อมกับเอกสารสิทธิ์นส2ไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
จะมาแสดงความยินดีกับท่านแล้วก็ต้อนรับท่านนะเนาะในฐานะเราอยู่ตรงนี้เนาะชาวบ้านตรงนี้ก็ดีใจอ่ะที่แม่ทัพภาคหนึ่งลงพื้นที่ก็เลยนำพวงมาลัยผ้าขาวม้ามาแต่พอดีเรื่องพวงมาลัยท่านแพ้เกสรดอกไม้ก็ไม่เป็นไรแต่ท่านก็รับไปน่ารักมากเลย
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะนอกจากนี้ในพื้นที่ยังมีความเคลื่อนไหวสำคัญอีกประเด็นค่ะก็คือมีมวลชนนะคะจากบ้านหนองเม็กหมู่2ตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วรวมตัวกันมาราว20คนเพื่อมาร้องต่อสื่อมวลชนร้องขอให้ถอดถอนผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเม็กหมู่2หลังจากอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติหน้าที่มา17ปีแต่ว่าพบการทุจริตชัดเจนเช่นใช้เงินกองทุนหมู่บ้านซื้อรถยนต์แต่นำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวไปร้องถอดถอนที่ว่าการอำเภอล่าลายชื่อครึ่งหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าไปร้องกับทางจังหวัดสระแก้วเรื่องก็เงียบวันนี้จึงเดินทางมาร้องต่อสื่อมวลชนเดี๋ยวประเด็นนี้ทีมข่าวของเราจะลงพื้นที่ตามต่อค่ะ ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะระหว่างที่แม่ทัพภาคที่1ลงพื้นที่นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ค่ะมาแจกเอกสารให้กับชาวบ้านและก็สื่อมวลชนซึ่งในเอกสารก็ระบุนะคะว่าความคืบหน้าในการยึดคืนแผ่นดินณตอนนี้เฉพาะพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วสามารถตรวจสอบพบไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน44ไร่และบ้านหนองจานอีกจำนวน71ไร่ซึ่งขณะนี้ได้ปิดประกาศให้ออกจากพื้นที่ไปแล้วแต่หากยังไม่ยอมออกจากพื้นที่ก็จะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานและยื่นฟ้องต่อศาลหลังจากนั้นก็ต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลค่ะและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนค่ะ